สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ก็ปีใหม่แล้ว ก็ เป็นเรื่องที่ดีมาก นะก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ผมไม่เกลือด้วยเถอะ ขอให้ผมไม่เกลือด้วย ทุกคน ไม่เกลือนะ จะบอกกัน ตอนนี้เรา มีตั๋วดำเนี่ย213ใบ ตอนนี้เราสามารถทำ UR ได้แล้ว นี่จากทีม อร่อยรักชายสุดหล่อที่ ตัวไม่มีตัวไหนโหดเลยนอกจากอร่อยรักชาย เอาล่ะเราจะมาสุ่มกัน UR ตัวแรกของฉัน ได้ยินคลิปละ UR ตัวแรกของฉัน อะไรวะ UR เจอแล้ว UR ตัวแรกของฉันเลย แค่นั้นแหละ UR ตัวแรกของฉัน ง่ายดิ <laughs> เอาละเราจะสุ่มกันเลย ไปเลย let's go let's go
俺の街に落ちてんじゃ
เดี๋ยวเจอ ก็เนี่ย ไปเลย นี่ชนะชนะหนึ่ง ต่อยฝ่าไป ได้สีม่วงมีโอกาสได้สีแดงอยู่ สีแดงแก้วแดงไม่ออกครับได้ น้ำยุงน้อย แต่ไม่เป็นไรครับ เรา มันเป็นแค่โลแรก นะ ไบเดอร์ เสียง ก็
落ちてんじゃ
ที่ผมไม่อยากคิดเลยเนี่ยคือผมแบบ ไป เล่น Blox Fruits แต่ไม่ได้คลิปนะครับก็ นะ เอ้ยจะพูดอะไรอ่ะเล่นหลุดเลทด้วยโอ้โห
俺の街に落ちてんじゃ
แล้วไม่มีอะไรที่จะพูดหรอกเพราะผมแบบ ไม่ได้ เดี๋ยว ไม่ได้ พากเสียงแต่คลิปนี้คือแบบเราคือ อัด แล้วก็
俺の街に落ちてんじゃ
พูดเพียวๆเลย พูดไปทีก็พากครับ เอาล่ะ ได้มาไรเดอร์เหมือนเดิมครับ มาดู เฮ้ย
俺の街に落ちてんじゃ
ไส้สุด สู้ค่ะ มีชื่อไป ดู เสียวขัดเลยไรเดอร์ใช่เลย ผมก็จำได้แค่นี้แหละมาได้ด้วย ไม่ใช่มาได้ชอบเลยจำได้ พูดง่าย เสียงเวลาแปลงร่างผมก็ จำชื่อจำไม่ได้ แต่ไม่ชอบเป็นเช่นแบบ เราจะมาคุยเรื่องมาได้ด้วย อะไรก็ อยากคุยก็คุยเลยแล้วกัน เฮ้ยหินว่ะ อ่ะ ก็คือไม้ได้ผมชอบเดนโอนะก็แค่นี้แหละ ได้หยิบมาแล้วคือยังไงเราก็ได้คอเกโรเกโรแน่นอน ไม่ต้องหวัง passive 2 passive 3 passive 10ไม่ต้องหวังเลย นะ เรา อยากได้ แค่คอมัน แค่นั้นถึงจะไม่มี damage ไม่เกินแต่ว่า เราก็มี UR ที่เป็นคอก็ถือว่าเปิดตัวมาได้สวย เอาละ พร้อม ปีนี้จะปีอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าให้ค่าเกลือเลย ขออยู่เยอะๆ ที่ลูกแกด้วย แต่ความจริงไม่จำเป็นนะ มันจะเกลือยังไงก็ช่างแต่ว่าเราก็ได้ แน่นอนอ่ะ ตัวใหม่ด้วย เอาละ แล้วมันแอดแมนภาค3ผมก็ได้ติดตามแล้วแบบ มันเป็นยังไงอ่ะแบบภาค คือเขาไม่ดีทำไม่ดีหรอ ผมก็ไม่รู้นะ แต่รู้แค่จะการโลสไลเดอร์ แค่ไป เอาล่ะ ผมอัดคลิปแบบไม่ตัดเนี่ยมันจะ แบบ เราพูดติดขัดเลยเจ๊ ก็คือ มันจะ หยุดอัดหรือเปล่าเนี่ยแบบตอนอัดแบบหยุดอัดก่อน แทนที่เราจะ กดอัดเหมือนเดิมเนี่ย พอจะโดนโลอ่ะ ก็ช่างมันไปกัน มันจะหลุดก็หลุดไปเลย ละ เดี๋ยวมาครับ แต่จังหวะนี้ครับผมจะเกลือไม่เกลือครับ อยากได้แบบ แตงโม โมโหจริงๆ เสียงแบบ เองกับเองครับ เอาละ เราจะได้อะไร ไอ้กาแห้งนี่เหรอ เอ้ยสุ่มไปสุ่มมาทำไมเรา60แล้วอ่ะ ไอ้ เอ้ยเลยที่ไม่ได้ไม่ได้ ปีใหม่แล้ว แล้วก็ไม่อยากพูดหยาบเพราะว่า คนดูไม่ชอบ ก็เลยทุกครั้งเลยผมจะขอโทษที่ผมพูดคำหยาบ ที่ว่าไม่เคยชอบ เอาว่า
俺の街に
เหมือนเราจะ
落ちてんじゃ
ได้แล้วแหละ ใกล้ได้แล้ว อีกแค่ตัวหน้าตัวต่อไปเอ้ยได้กินว่ะ เจ๊เจ๊เราไม่เกลือ ที่ในใจเลยเราไม่เกลือ
街に落ちてんじゃねえ。
แล้วผมอัดตอนตี 4ได้นะครับ ตี 4เลยนะ เป็นเวลา ตี 4เฮ้ย อะไรเนี่ย
風神客。
ทู ไม่เคยได้ แต่ถามโหดไหมไม่โหดครับ บวกค่าพลังเยอะจัดอ่ะ โอเคถึงกันดีกว่า โอเค มารับกันเลยดีกว่า เกโลเกโล UR เดี๋ยวต้องดูนี่แบบ เย้เก รางวัลฟังพยายามที่เราฟาร์มเม็ดมาตั้งนาน <laughs> เราฟาร์มมา2 เดือนนะก็ ยังไงก็ได้2 เดือน 2 เดือนครึ่งมั้ง เอาละ เอาละนะ นี่ไง ได้เวลา UR แล้วน้อง กด ญาติวันนี้ มาเลย ต้องตั้งฉายาให้เขาไหม ชื่อว่า ชื่ออะไรเนี่ย ฝันร้าย ตัวบัฟเลือด นี่แหละได้ง่าย <laughs> เอาละ มาเลย จงตื่น นี่ นี่ครับ นี่เนี่ยลงแหวน <laughs> ได้แล้วไม่สิ่งแค่นี้ โอ้ ไม่สวยเลย ออกมากัน นี่ พูดไหนพูดไม่ได้เลยมั้ยลืมไป ไปได้เจอได้ขอเรามาแล้ว เปลี่ยนคอปัจจุบันก่อน นี่ครับทีมของบ้านนี่เลยครับ นี่เรามีเกล คอเกลโลแล้ว ตอนนี้เข้าไปลังเราล้านเท่าไหร่เนี่ย1,000,000ครับ ก็ถือว่าข้ามไปไกลไหมไม่ไกลครับ แต่ฟาร์มช้ามากนะครับ แล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยด้วยที่ผมแบบ ไม่พากเสียงอ่ะคือแบบ ผมพูดติดๆครับก็ โทษนะครับ ที่ผมออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราก็จะพยายามตั้งใจ ที่ทำให้มันออกมาดีครับ เอาละ อัพไป อัพเร็ว โอเคเราอัพได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวรีจากคอนเด็ก เอาละรี โอ้1 ดาวครับ มันโชว์1 ดาวแล้ว <laughs> เราฟาร์มมา ไม่กี่เดือนเนี่ย <laughs> คือแบบเราไม่ได้ลงคลิปมา เป็นเดือนอ่ะ ก็ถูกแล้วมันก็เป็นเดือนเลยไม่ถึงขั้นแบบ2 เดือน3 เดือนประมาณนั้น แต่คือเราไม่ได้ลงคลิปอะ5 เดือน ประมาณนั้นนะ หรือ6ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เข้าไปดู แต่เข้าไปดูตอน คร่าวๆอ่ะ เอาล่ะ นี่พอนะครับ เกโรเกโร เรามาแล้ว เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันนะ อัพกะ พ่อแม่ผมจะตื่นก่อนไหมเนี่ย เหมือนพ่อแม่เราเลย ใช่ เอาละ อัพครับ นี่รับได้แค่นี้ ก็ตึงแล้วครับแค่นี้ก็ตึงแล้ว โอเค อัพมา โอเค เกโรกิโล วาตัวแรกฉัน เดี๋ยวเข้าหลัง 100,000อันนี้ 300,000ก็นะ อะไรรักชายตามมา เอาละใช่มีอะไรจะพูดไหม โอ้ โอ้ คือว่าผมเน่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเดียวก็ เรามี UR ตัวแรกแล้ว มันก็ดีนะครับ เราจะได้เก่งขึ้นกว่านี้ แล้วก็ จะได้ หล่อเท่ นะ ระดับยิ่งสูงยิ่งดี เอาละ หวังว่าปีใหม่นี้ทุกคนจะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ นะ เอาละผมแค่นี้ละ พูดสั้น จะจบเลย เอาละ บาย